กราบนมัสการคณะพระอาจารย์และก็ เรียนคณะครูผู้สอนทุกท่านนะคะของโรงเรียนพระพิธีธรรมรัตโนภาพพิมลศึกษานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่กลุ่มงานวิชาการได้จัดทำขึ้นเพื่อที่จะ แนะนำการทำบันทึกหลังสอนให้กับอาจารย์ทุกท่านนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นในการตรวจบันทึกหลังสอนเราได้พบว่าครูผู้สอนของเราบางท่านบางรูปอาจจะยังขาดความเข้าใจในเรื่องของการจัดทำบันทึกหลังสอนหรือว่าบางท่านบางรูปที่ยังไม่เคยส่งบันทึกหลังสอนเลยก็อาจจะรู้สึกว่าบันทึกหลังสอนนั้นเป็นภาระในการทำงานดังนั้นแล้วกลุ่มงานวิชาการก็เลยพิจารณาแล้วว่า ต้องจัดทำคลิปบรรยายเพื่อสร้างความเข้าใจว่าการบันทึกหลังสอนนั้นมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ไม่เป็นภาระงานอย่างไรแล้วก็ขั้นตอนในการบันทึกหลังสอนนั้นอาจจะต้องทำอย่างไรจึงจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกกับอาจารย์อย่างนี้ว่าบันทึกหลังสอนเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งที่อยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้ในทุกๆแผนที่เราจะต้องมีเพื่อที่จะเป็นการจัดทำข้อมูลหลังจากที่เราสอนไปแล้วว่าการเรียนการสอนของเรานั้นมีสิ่งที่สัมฤทธิ์ผลคืออะไรแล้วอะไรคือปัญหาและวิธีแก้ปัญหาคืออะไรซึ่งตัวบันทึกหลังสอนนั้นก็จะเป็นตัวต้นเรื่องที่จะนำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีการศึกษานี้นะคะผู้อำนวยการสถานศึกษากำหนดให้ครูนั้นจะต้องส่งวิจัยในชั้นเรียนดังนั้นถ้าอาจารย์ไม่มีบันทึกหลังสอนนะคะก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่าอาจารย์จะมีวิจัยในชั้นเรียนไม่ได้หรือถ้าอาจารย์ไม่มีบันทึกหลังสอนก็จะเป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งว่าอาจารย์นั้นไม่ได้ใช้แผนการสอนนำไปสู่ห้องเรียนอันนี้ก็จะเป็นความเข้าใจง่ายๆนะคะแต่เนื่องจากว่าทางกลุ่มงานวิชาการได้ตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนของเราเนี่ยคุณครูเกือบทุกท่านทุกรูปเลยที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีแผนการสอนมากกว่าหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นภาระงานมากๆอยู่แล้วดังนั้น กลุ่มงานวิชาการก็เลยปรับปรุงรูปแบบแบบฟอร์มของการทำบันทึกหลังสอนให้ง่ายและก็สะดวกแล้วก็ลดภาระในการจัดทำของอาจารย์ลงถ้าดูจากแบบฟอร์มแล้วเนี่ยอาจารย์จะใช้เวลาไม่ถึง5นาทีในการเขียนบันทึกหลังสอนต่อ1แผนด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ลองมาดูแบบฟอร์มของเราดู สำหรับแบบฟอร์มที่ได้แจกให้อาจารย์ได้เข้าเล่มแล้วก็นำไปเป็นของวิชาของอาจารย์เนี่ยเราก็จะเป็น dot dot ว่างไว้เพื่อให้อาจารย์นั้นได้เติมคำในช่องว่างนะคะอย่างเช่นว่าบันทึกหลังสอนนี้เป็นของแผนอะไรอาจารย์ก็ไม่ต้องลงชื่อแผนมาก็ได้ก็ลงเฉพาะลำดับแผนอย่างเช่นแผนที่1/1 1/2 1/3 หรือ 2/1 2/2 อะไรลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นของชั้นมัธยมศึกษาปีที่เท่าไหร่วิชาอะไรนะคะ แล้วก็กลุ่มสาระอะไร เปิดสอนในภาคเรียนที่เท่าไหร่ ปีการศึกษาจำนวนชั่วโมงที่ใช้สอนต่อแผนนั้นๆ ซึ่งตรงนี้ อาจารย์ก็ต้องลงให้ตรงตามกำหนดการสอนหรือว่าแบบวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ที่อาจารย์ได้จัดทำไว้ในหลังปพ.5 นะคะ รวมถึงครูของผู้สอน ชื่อของครูผู้สอน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะคะ ง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะไล่ไปตั้งแต่ข้อที่ 1 ก่อนนะคะอาจารย์สำหรับในข้อที่1เนี่ยนะคะ ก็จะมีช่องให้อาจารย์ได้ติ๊กอยู่ 2 ช่องว่าอาจารย์ได้สอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ไหม หรืออาจารย์ไม่ได้สอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ถ้าอาจารย์ไม่ได้สอนตามแผน อาจารย์ก็ต้องระบุว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น อย่างเช่น เวลาไม่พอ หรือว่าโรงเรียนมีกิจกรรมมากเกินไปทำให้อาจารย์สอนตามแผนไม่ได้ อาจจะมีบางส่วนที่ได้สอน บางส่วนที่ไม่ได้สอน อาจารย์ก็อาจจะระบุตรงข้อมูลนี้ได้ แต่ถ้าอาจารย์สอนทุกอย่างให้เป็นไปตามแผนการสอนอยู่แล้ว อาจารย์ก็ระบุตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาส่วนหัวใจสำคัญค่ะ ก็คือส่วนที่ 2 คือตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเขียนแผน เราต้องการเห็นผลของการสอนค่ะอาจารย์ ซึ่งการเห็นผลของการสอนก็จะแบ่งออกเป็น 3 ตัว ตัวหนึ่งก็คือการประเมินความรู้ ตัว 2 คือการประเมินด้านทักษะ และตัว 3 ก็คือการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัว knowledge นะคะ ตัว process skill แล้วก็ตัว attribute ทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้คำว่า attribute จากคำเดิมก็คือ attitude นะคะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าตัว K ตัว P แล้วก็ตัว A ในตรงนี้อาจารย์จะต้องระบุว่าในการประเมินตัว K ของอาจารย์ในแผนนั้นๆ อาจารย์ใช้อะไรประเมิน ใช้เครื่องมืออะไรในการประเมินด้านความรู้ความเข้าใจนะคะ ถ้าดังตัวอย่างเนี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบทดสอบการเรียนรู้ ก็ได้ หรืออาจารย์จะใช้เป็นการสัมภาษณ์ก็ได้ การอภิปรายก็ได้ แล้วแต่ที่มันจะทำให้อาจารย์ได้ผลว่าเด็กมีความรู้ความเข้าใจ ถ้าอาจารย์ใช้แผนสำเร็จอยู่แล้ว อาจารย์ก็ต้องไปดูที่ตัวแผนสำเร็จว่าในขั้นการวัดผลประเมินผลตัว K ใช้อะไรประเมิน ลักษณะอย่างนี้ค่ะ หรือว่าอาจารย์ย้อนขึ้นไปดูที่ตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ก็ได้ ในตัวอย่างนี้ดิฉันได้ยก นะคะตัวชี้วัดมา1ตัวซึ่งเป็นของ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะมาตรฐานที่ท 2.1 เป็นสาระที่2ว่าด้วยเรื่องของการเขียน เนื้อความก็จะบอกว่าเขียนย่อความจากเรื่องที่อ่าน นี่คือตัวชี้วัดที่ ต้องการเห็นในสิ่งที่นักเรียนทำได้นะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็อาจจะไปย้อนที่ ที่ตัวชี้วัด ซึ่งมันจะไปแตกออกเป็นจุดประสงค์ในแผนว่า ถ้าเด็กจะมีพฤติกรรมตามตัวชี้วัดที่กำหนด จุดประสงค์ได้กำหนดให้เด็กทำอะไร ที่มันเป็น KPA อาจารย์ก็จะเห็นได้เลยว่า อาจารย์จะวัดผลด้วยตัว K ด้วยอะไรนะคะ แต่ที่นิยมกันมากที่สุดที่เราใช้การวัดผลในตัว K ก็คือแบบทดสอบ อย่างเช่น แบบทดสอบที่เป็นปรนัย แบบทดสอบที่เป็นอัตนัยในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตลบตรงนี้เพราะมันเยอะไป ทีนี้อาจารย์ก็มาดูว่าในการสอบตัว K ของอาจารย์เนี่ยมีเด็กที่ผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่อาจารย์ตั้งไว้ร้อยละเท่าไหร่ คำว่าผ่านตามเกณฑ์ไม่ได้หมายความว่าเด็กได้คะแนนเต็มนะคะ ถ้าตัว K ของอาจารย์อาจารย์ตั้งไว้ 10 คะแนน แล้วอาจารย์ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าได้ 5 คะแนนขึ้นไปถือว่าผ่าน อาจารย์ก็ต้องไปดูว่าในการทดสอบครั้งนั้นของอาจารย์เด็กทั้งห้องมีเด็กที่ได้ 5 คะแนนขึ้นไปในช่อง K นี้กี่รูป อาจารย์ก็มาคำนวณเป็นตัวเลขช่องนี้ แล้วเด็กที่ได้คะแนนต่ำกว่า 5 คะแนนมีทั้งหมดกี่รูป อาจารย์ก็มาระบุตรงนี้ ก็จะถือว่าเป็นเด็กที่มีผลการประเมินตัว K ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือวิธีคำนวณนะคะ ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้อาจารย์จะตั้งยังไงก็เรื่องของอาจารย์นะคะ อาจารย์อาจจะบอกว่าเอาที่ 6 เอาที่ 7 เอาที่ 8 ก็เรื่องของอาจารย์ ก็แล้วแต่อาจารย์จะตั้งเกณฑ์เบื้องต้นไว้นะคะว่าได้เท่าไหร่ถือว่าผ่านเกณฑ์นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ กับข้อที่2ในข้อที่2เนี่ยเป็นการประเมินตัว P หรือว่าตัว process skill นะคะ อาจารย์ก็ต้องไปดูอีกว่าในตัวแผนของอาจารย์เนี่ยเขาต้องการให้อาจารย์ประเมินตัวทักษะของเด็กด้วยวิธีการใด แต่หลักๆแล้วนะคะ มันก็จะไปสัมพันธ์กับจุดประสงค์ของแผนด้วยนะคะ แต่ว่าตัว process เนี่ยมันจะต้องพูดถึงสิ่งที่ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติหรือลงมือทำตามเกณฑ์ของตัวชี้วัด อาจารย์จะเห็นว่าตัวชี้วัดที่ดิฉันยกมาเป็นตัวอย่าง บอกว่านักเรียนเขียนย่อความจากเรื่องที่อ่าน ได้เห็นไหมคะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนมีความเข้าใจในขั้นตัว K ในเรื่องของการเขียนย่อความได้แล้ว เป็นความรู้ความเข้าใจ นักเรียนก็ต้องลงมือที่จะเขียนย่อความได้ นะคะ ตามเกณฑ์ที่เรากำหนด ดังนั้นอาจารย์ก็อาจจะให้เด็กเขียนย่อความเพื่อทดสอบตัว process skill นะคะ พูดง่ายๆว่า ตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ที่อาจารย์กำหนดไว้ว่าเด็กจะทำอะไรได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะให้ครูผู้สอนเนี่ยมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดว่าคำใดที่แสดงถึงความเป็นตัว P เพราะคำที่แสดงถึงความเป็นตัว P เนี่ยมันจะแสดงถึงความเป็น active learning นะคะ ก็คือเด็กเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ ถึงแม้ว่าในตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้นั้นอาจจะไม่มีคำที่แสดงถึงตัว K ก็ตามแต่ แต่หลักๆต้องการให้เห็นถึงความเป็นตัว P ก่อนเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่ามันจะแสดงถึงความเป็น active learning ก็คือเด็กได้ลงมือปฏิบัติในการเรียนรู้จริง อย่างเช่นในข้อนี้นะคะคำที่แสดงถึงความเป็น process ก็คือการเขียนเด็กได้ลงมือเขียนเขียนย่อความ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนการประเมินตัว P ในแผนนี้ที่ว่าด้วยตัวชี้วัดดังกล่าวนี้ ดิฉันก็เลยให้เด็กเขียนย่อความมาส่ง นะคะ อาจจะกำหนดคะแนนไว้ว่า 5 คะแนน คะแนนเต็มนะคะ เด็กที่ได้ 2.5 ขึ้นไปคือเด็กที่ผ่านการประเมินได้จำนวนทั้งหมดกี่รูป คำนวณออกเป็นร้อยละออกมา แล้วเด็กที่ได้ต่ำกว่า 2.5 ขึ้นลงมานะคะ มีกี่รูป นี่คือลักษณะของการคำนวณอาจารย์ก็จะได้ค่าตัวเลขของช่อง P ออกมา ต่อมาค่ะ ในข้อที่3นะคะ อาจารย์ก็ไปดูตัว A ก็คือตัว คุณลักษณะพึงประสงค์ที่อาจารย์กำหนดไว้ในตัวแผนว่า แผนนั้นอาจารย์ต้องการเห็นเด็กมีคุณลักษณะพึงประสงค์ในด้านใด ซึ่งหลักๆแล้วตัว A เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีของการสังเกตพฤติกรรมเด็ก แล้วก็ให้คะแนนเด็ก หรืออาจจะใช้วิธีของการประเมินสิ่งที่มันเป็นคุณลักษณะของตัวเด็กก็ได้ อย่างเช่น การหมั่นมาเรียนก็แสดงถึงความใฝ่รู้ใฝ่เรียนลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นแบบนี้ก็ได้ ซึ่งอาจารย์ก็ต้องมีคะแนนกำหนดในช่อง A อยู่แล้ว ก็คืออาจจะ 5 คะแนนสมมุติ ถ้าเด็กได้ 2.5 ขึ้นไปก็คือผ่านตามเกณฑ์ อาจารย์ก็จะได้การคำนวณตัวเลขออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะง่าย เพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์ต้องบันทึกคะแนน KPA ในปพ.5 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ต้องการในการที่จะมาลงในบันทึกหลังสอน มันก็จะอยู่ในปพ.5 ได้ ซึ่งถ้าอาจารย์ทำแบบนี้ทุกแผนอาจารย์ก็จะรู้ว่าเด็กที่ผ่านเกณฑ์ที่อาจารย์กำหนดไว้มีกี่รูป เด็กที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่อาจารย์กำหนดไว้มีกี่รูป มันก็จะเป็นการสะท้อนปัญหาในการจัดการเรียนรู้ของอาจารย์ได้ดีนะคะ อันนี้คืออธิบายง่ายๆ แต่ปัญหาเวลาที่เคยตรวจแผนการสอนแล้วจะมีปัญหาก็คือบางทีอาจารย์จะบันทึกสับสนกัน อย่างเช่น อาจารย์อาจจะเอาวิธีการวัดผลของตัว K มาลงตัว P อาจารย์เอาวิธีวัดผลของตัว P มาลงตัว A อาจารย์เอาการวัดผลของตัว P ขึ้นไปลงไว้ที่ตัว K อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดการสับสนเล็กน้อย เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องดูให้แน่ๆว่า กระบวนการที่สามารถวัดผลใน K คืออะไร กระบวนการที่สามารถวัดผลใน P คืออะไร กระบวนการที่สามารถวัดผลในตัว A คืออะไร ถ้าอาจารย์ทำแบบนี้จะเรียกว่า มีการวัดผลที่หลากหลายในหนึ่งแผน เพราะอาจารย์วัดผลตั้ง 3 ด้าน นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าวัดผลที่หลากหลายมันจึงไม่ได้ไปเหมารวมว่า เด็กมีความแตกต่างกันในเรื่องของปัจเจกบุคคล แล้วเราก็จะต้องมีการใช้แบบทดสอบหลายตัวเพื่อที่จะวัดผลเด็กว่าเด็กคนนี้ทดสอบแบบนี้ เด็กคนนี้ทดสอบแบบนี้ อาจจะไม่ได้เหมารวมแบบนั้น พูดถึงว่าการวัดผลอย่างหลากหลาย อาจจะพูดถึงการแยกออกเป็น KPA นี้จะชัดเจนว่า ถึงแม้ว่าเด็กคนนั้นอาจจะมีเราใช้แบบทดสอบเดียวกันเลย แล้วเขามีกระบวนการหรือความเป็นปัจเจกกับบุคคลที่แตกต่างจากพวกเนี่ยเขาอาจจะทำคะแนนช่องนี้ได้น้อย แต่เขาทำ P ได้เยอะทำ A ได้เยอะ เขาอาจจะลงมือปฏิบัติได้ดีกว่าตัวทฤษฎี แล้วก็เขาก็เป็นเด็กที่มีคุณลักษณะพึงประสงค์ที่ดีตามที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมา เขาก็สามารถที่จะผ่านแผนการเรียนรู้ตัวนี้ได้นะคะสมมุติว่า เมื่อกี้คะแนนเราให้ K 10เราให้ ตัว P 5 คะแนนตัว A 5 คะแนนนะคะก็จะรวมแล้วเป็น20คะแนนถ้าเด็กสอบตรงนี้ได้แค่สัก3คะแนนแต่เด็กสามารถรักษา5คะแนนตรงนี้ไว้ได้ นะคะก็จะรวมเป็นทั้งหมด13คะแนนก็ถือว่านักเรียนสามารถผ่านเกณฑ์ได้โดยที่ได้ไม่ยากนัก แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการวัดผลที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิชาพื้นฐานหรือว่าวิชาเพิ่มเติมก็ตามแต่ดิฉันมักจะบอกว่าเวลาที่อาจารย์เขียนจุดประสงค์หรืออาจารย์กำหนดการวัดผล เวลาอาจารย์เขียนจุดประสงค์ในแผน กับการวัดผลในแผนจะต้องมีความสัมพันธ์กันแล้วมันก็จะได้การบันทึกหลังสอนออกมาแบบนี้ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ผ่านไปนะคะอาจารย์ ต่อมา ก็คืออุปสรรคข้อที่3กับข้อที่4ต้องการเห็นอุปสรรคละ สำหรับข้อ3นี้ต้องการเห็นว่าเมื่อ อาจารย์สอนอาจารย์เจออุปสรรคอะไรซึ่งดิฉันได้ทำให้อาจารย์ได้ติ๊กไว้3ข้อนะคะ ไว้เป็นกลางๆแต่ถ้าปรากฏว่ามันไม่มีใน3ข้อนี้อุปสรรคที่อาจารย์เจออาจารย์ก็อาจจะมาระบุในข้ออื่นๆก็ตามแต่อย่างเช่นอันนี้ดิฉันระบุว่านักเรียน25%ของนักเรียนทั้งหมดซึ่งตัวนี้ก็จะหมายถึงนักเรียนที่ไม่ผ่าน ตัว K ที่ดิฉันได้ประเมินไปเมื่อสักครู่นี้นะคะยังขาดความเข้าใจในการย่อความโดยไม่สามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้หมายความว่าถ้าเด็กจับใจความสำคัญของเรื่องไม่ได้เด็กก็จะย่อความไม่ได้อะไรลักษณะอย่างนี้ค่ะเราเจอปัญหาข้อนี้ นะคะเมื่ออาจารย์ระบุปัญหา อาจารย์ก็จะต้องมาระบุวิธีแก้ไข ระวังให้ดีนะคะอาจารย์บางท่านระบุว่ามีปัญหาแต่ไม่ได้ระบุวิธีแก้ไข อย่างเงี้ยเป็นต้นไม่ได้นะคะหรือบางท่านอาจารย์ระบุว่าไม่มีปัญหาแต่อาจารย์มีวิธีการแก้ไขเกิดขึ้นอันนี้จะเกิดการไม่สัมพันธ์กันละ เป็นเรื่องที่ได้เขาเข้าใจไม่ยากนะคะแต่พอเวลาตรวจงานจริงๆก็จะเจอปัญหาข้อนี้จริงๆว่า บางท่านนะคะ ระบุปัญหาแต่ไม่ระบุวิธีแก้ปัญหา บางท่านไม่ระบุปัญหาแต่ระบุวิธีแก้ปัญหา ในลักษณะอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็ แล้วแต่ว่าอาจารย์จะต้องพิจารณาให้มันตรงกันดีๆทีนี้ถ้าสมมุติตามตัวอย่างนี้ดิฉันได้ระบุไปแล้วว่าปัญหามันคืออะไรหรืออุปสรรคมันคืออะไร ก็มาดูว่าแล้ววิธีแก้ปัญหา ใน แบบฟอร์มที่กำหนดให้อาจารย์พิจารณามีอยู่2ส่วนคือ1ปัญหามันอยู่ที่ตัวแผนหรือไม่ อาจารย์ต้องไปพิจารณาว่าแผนเราไม่ดีหรือเปล่า ถ้าแผนเราไม่ดีเราก็ต้องปรับปรุงที่แผน แต่ถ้าสมมติว่าแผนเรามันดีอยู่แล้วเราก็ต้องไปแก้ไขที่ตัวนักเรียนนะคะซึ่งข้อนี้ดิฉันเลือกที่จะแก้ไขที่ตัวนักเรียนโดย เป็นลักษณะเหมือนการสอนเสริมแต่เนื่องจากว่าโรงเรียนเราอ่ะเด็กไม่สามารถที่จะอยู่เรียนหลังเลิกเรียนได้ดิฉันก็เลยให้วิธีของการให้ใบงานเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะของการจับใจความสำคัญหรือและสามารถย่อความได้แล้วหลังจากนั้น ก็ นำใบงานนั้นมาประเมินความเข้าใจของเด็กแล้วก็การปฏิบัติได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะถือว่าเป็นการสอนเสริมในรูปแบบที่เราให้ใบงานกับเด็กไป ในลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า อาจารย์ระบุว่า ไม่มีปัญหา อาจารย์ก็ต้องระบุว่าไม่มีข้อเสนอแนะ แต่ระวังให้ดีนะคะ เวลาที่อาจารย์บันทึกข้างบน KPA แล้วปรากฏว่าบางทีนักเรียนได้คะแนนเปอร์เซ็นต์ที่นักเรียนผ่านมีขั้นต่ำคือมีจำนวนน้อย แต่คนที่ไม่ผ่านมีจำนวนมาก แสดงว่าต้องมีปัญหา นะคะ ต้องมีปัญหา จะบอกว่าไม่มีปัญหาไม่ได้นะคะ ต้องมีปัญหา แต่ถ้า สมมติว่าเด็กผ่าน 100% เลยตามเกณฑ์ขั้นต่ำที่อาจารย์ตั้งไว้ว่า ถ้าคะแนนเต็ม 10 เด็กต้องได้ 5 ขึ้นไป แล้วเด็กผ่านทุกรูปเลย แสดงว่าอาจารย์สอนดีอยู่แล้ว อาจจะไม่มีปัญหา อาจารย์ก็จะสามารถติ๊กว่าอื่นๆก็คือไม่มีได้ อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ติ๊กว่าไม่มีข้อเสนอแนะ แค่นี้เองค่ะ ในการจัดทำบันทึกหลังสอนซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ลงชื่อนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกอาจารย์ไว้ว่า แบบฟอร์มที่ให้อาจารย์มาเนี่ย เป็นแบบฟอร์มที่กลุ่มงานวิชาการได้คำนึงถึงว่าอาจารย์มีแผนการสอนเป็นจำนวนมาก เราก็เลยสร้างฟอร์มที่ลักษณะให้อาจารย์เติมคำในช่องว่าง ง่ายๆสั้นๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเขียนเป็นความเรียงยาวๆ เหมือนที่อาจารย์เคยเรียนมาในระดับ อุดมศึกษาของอาจารย์นะคะ หรือระดับมหาลัยของอาจารย์ ก็เลยออกแบบมาง่ายๆแบบนี้ให้อาจารย์ได้ใช้ในการบันทึก เพราะฉะนั้นทางกลุ่มงานวิชาการก็หวังว่า อาจารย์จะให้ความร่วมมือในการจัดทำบันทึกหลังสอน อาจารย์จะให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานวิชาการโรงเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าการที่กลุ่มงานวิชาการมีการตรวจงานและก็ประเมินงานเนี่ย วัตถุประสงค์หลักเราไม่ได้ใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินครู หรือว่าใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินครูเพื่อที่จะปรับค่าเงินเดือนหรือวิทยาฐานะใดๆในวันนี้ แต่เราใช้เป็นเกณฑ์ในการที่จะพัฒนาเนื้องานไปร่วมกัน เพื่อให้โรงเรียนของเรามีกระบวนการเรียนรู้ที่หรือกระบวนการสอนที่มันชัดเจน และก็ถูกต้องไปตามกระบวนการที่เขาได้กำหนดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้อาจารย์ได้ศึกษาจากคลิปแล้วก็ค่อยๆทำไป ถ้าอาจารย์ทำบ่อยๆ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำได้เอง กับอย่างหลักๆเลยก็คือว่า มันคือหน้าที่ของเราค่ะอาจารย์ในการทำหลักฐานในการสอน เราอาจจะเก่งการ action แต่เราต้องไม่ลืมที่จะต้องมีการเก็บร่องรอยหลักฐาน เพราะว่าเมื่อใดก็ตามแต่ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลในการตัดสิน ในการประเมิน หรือว่าในการพัฒนางาน มันต้องมีหลักฐานที่ไม่ใช่ความรู้สึกหรือว่าความคิดเป็นฐาน นะคะ ดังนั้นแล้วบันทึกหลังสอนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เลยฝากให้อาจารย์ได้ ให้ความร่วมมือในการจัดทำเนื้องานด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่ได้ ดูคลิปศึกษาคลิปเพื่อเป็นประโยชน์กับเนื้องานของโรงเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ